นะฮะกับช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ห่างหายกันหนักไปนานนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะ ลุงศรีก็พามาลุยนะครับ สวนมันนะฮะ เมื่อวานก็ลงมือกับลุงศรีนะฮะได้ไปนิดหน่อยนะฮะเมื่อวานก็ฝนตกนะฮะ ท้องฟ้าครึ้มมาอีกแล้วนะฮะ เมื่อวานก็ได้ครึ่งวันนะเพราะว่าฝนตกนะฮะ ตกทั้งวันเลยนะครับ ตอนนี้เขา มาตัดคนเดียวก่อนนะครับเพราะว่า คุณป้านะฮะกับลุงศรี นะฮะ กำลังเอาข้าวให้น้องๆนะฮะที่เถียง ได้ทานกันก่อนนะครับ เมื่อเช้าก็ได้ยินเสียงพี่โนนะฮะ มาร้องข้างประตูนะฮะอยากจะออก นะครับผมก็ ไม่สามารถเอาออกมาได้นะฮะเพราะว่า มาตัด ลำมันนะครับ ก็ จะตัดเผื่อพี่นาด้วยนะครับที่สวนตรงนี้ก็ ยังไม่ได้ให้ใครนะครับ เพราะว่า พี่นาจะปลูกเยอะหรือเปล่านะครับ ดีกว่าไปซื้อที่อื่นนะครับ ตอนนี้ก็ลำมันสำปะหลังก็หายากค่อนข้างนะฮะ ค่อนข้างจะหายากมาก นะครับ ก็ยัง ครึ่งสวนนะฮะ หัวมันสำปะหลังของลุงศรีใหญ่ไหมนะครับ ไม่ใหญ่นะครับเพราะว่า หญ้าขึ้นเร็วมากนะฮะเพราะว่า รากหญ้าจะรัดนะครับ การเจริญเติบโตของมันสำปะหลังนะครับแย่งอาหารนะครับ นี่ก็ต้นว่านะฮะ ไม่รู้คืออะไรขึ้นนะครับเถาวัลย์นะฮะ ไม่ได้มานานรกมากนะฮะที่สวน พี่นายังไม่ทราบนะฮะว่าผมตัด ลำมันนะฮะ ดูท่อน ท่อนมันนะฮะยาวนะฮะ แล้วก็ใหญ่นะฮะ อันนี้ก็ปุ๋ยขี้ไก่เหมือนกันนะครับ ก็บอกว่าใช้ได้สามปีนะครับ ฝุ่นขี้ไก่นะครับ เขาก็ ในปีแรกนะฮะ แล้วปีนี้ปีปีปีที่สองนะครับ ปีแรกเขาก็ หัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ลำไม่ค่อยใหญ่ ก็จะสูงประมาณตัวตัวเนี้ยนะครับ ท่อนก็ สามสี่ท่อนนะฮะ ถ้าสูงประมาณนี้นะครับ ก็ได้หลายท่อนนะครับ ต้นต้นหนึ่งนะฮะ แต่ก่อน คุณป้ากับ คุณป้าสำเนียงกับลุงศรีไปซื้อมาก็ สองสามพันก็ได้ เก้ากระสอบนะไม่คุ้มเลยครับ ผมบอกมาเลยนะฮะ ขายนะฮะขายลำมันนะฮะ ได้เยอะกว่าลำละบาทสองบาทนะฮะ ทั้งสวนก็ได้เป็นหมื่นนะครับ ถ้าขายจริงๆนะฮะ ถ้าใครมีสวนเยอะปลูกไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ น่าจะเป็น มันอะไรไม่รู้นะครับ จิตมังกรหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้สายพันธุ์นะฮะ ส่วนมากแต่ก่อนก็ มีแต่ มันเหลืองนะครับ พันธุ์เตี้ยๆนะฮะ หัวใหญ่แต่ไม่ยาวนะครับ เมื่อคืนก็ บ้านโน้นหมาหอนหมาเห่านะครับ ตื่นเช้ามาแม่บอกว่ามีคนเสียชีวิตนะในหมู่บ้านนะครับ ผมก็ขนลุกนะฮะเมื่อคืน นอนคนเดียวซะด้วยนะครับ ก็ยังมีองครักษ์นะฮะ มีขันทีนะฮะ อยู่ด้วยนะครับ ทั้งสวดทั้ง น้ำเงินน้ำทองนะฮะ อาหลงนะครับ แล้วก็เด็กแสบสองตัวนะฮะ กล้วยเจ๋งกับเฉาก๊วยนะครับ ดื้อนะครับ ชอบไปแขวะนะฮะ พี่ๆในบ้านนะครับ ให้หาวแล้วก็วิ่งมานะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ชมนะครับ เอาใกล้ๆเลยนะครับ ว่าหัวใหญ่ไหม นะฮะ เดี๋ยวมาลองดูนะครับ ผมก็ใช้มือนะฮะ ว่าหัวใหญ่ไหม นะฮะ หัวไม่ใหญ่แต่เยอะ นะครับ อันนี้ก็ รถไถ ฟูรารี่ลุงสีนะครับ ทำเองเลยยกล่องนะครับ เพราะว่า เราจะได้ ล่องเยอะนะครับ ส่วนมากหัวใหญ่อยู่ข้างล่าง <coughs> เนี่ย ผมว่าน่าจะเก็บมังกรนะครับ ดูนะ เอาแบบ ไม่มีปุ๋ยโฆษณาอะไรเลยนะครับ ให้ดูนะฮะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยธรรมดานี่แหละ นะครับขี้ไก่นะฮะ จุดสิบห้านะครับ แค่นี้ นะครับ ฮอร์โมนก็ ฮอร์โมนธรรมดา นะฮะ พ่นที ทีเดียวสองที นะครับ หัว ไม่เยอะนะฮะ ไม่เยอะก็ดก <laughs> หัวเยอะ ดูนะครับ เอาเพียวๆเลยเราไม่ต้องไปเตรียมนะครับ เพราะว่ามันอยู่กับที่ดินด้วยนะครับ อันนี้ก็หนึ่งสอง สามแล้วนะ สี่ห้าหกเจ็ดนะครับ แปดเก้า นะฮะ โอ้ยสิบนะฮะสิบหัว อยู่ข้างบนยังสิบหัวเลยนะครับ นี่นะฮะผมอยู่ให้ดูเลยนะครับ แน่นอึ๊บนะฮะผมว่าหัวจะดกมากเดี๋ยวผม กลบไว้ นะฮะ ใครเข้ามาก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะฮะ เจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ